ต้มจืดพี่น้อง ล้วนกระดูก กระดูกขา ถ่ายบ่ทัน เดี๋ยวมาเอาน้ำ โอ้ ไปเบิ่งหน่อไม้ดู ต้มหน่อไม้ไว้ ต้มหน่อไม้ไว้ถ้าใส่อันนั่น กระดูกหมูอันนี้ก้อนใหญ่หลายก็เลยละลายบ่ทันก็เลยได้ซอยเป็นบางส่วน ต้มหน่อไม้ ต้มจืดหน่อไม้พี่น้อง เติมน้ำเข้าไปเลย ใส่อีกก่อน หน่อไม้เดือดไปละ กำลังเดือด กำลังเดือด น้ำหื้อมันออกออกมาเลย ได้บ่ เฮ็ดได้บ่ เดี๋ยวเพื่อน้ำอยู่พี้หลายๆ แล้วก็สิต้ม
คันได้เตาว่างๆ อันนี้
ใส่น้ำบักหลายๆ เลย เพื่อต้มหน่อไม้เด้ เฮาลวกแต่น้ำมัน หื้นมันออกซื่อๆ อันนี้เฮาก็สิเคี่ยวกระดูกหมู ใส่น้ำเพื่อไว้ เพื่อใส่หน่อไม้ ยังสิเอาใส่อีกอยู่ หน่อไม้ก็หลาย ดับโลดละ เอามาโลด แค่มารินน้ำหื้นมันออก น้ำขึ้นน้ำ
ผ้าจับ หาผ้าดีๆ เสีย ระวังมือพร้อมเด้อ
ผ้าจับมาแล้วมากองกระซ่อนไว้ เติมน้ำเข้าไปเยอะๆ เลย เพื่อหน่อไม้เด้ หม้อบักใหญ่เลย กินอยู่เบิดมื้อ
เอาไปบ่
โอ้ ถ่านกล้าดีอยู่
ใส่ย่างสิลงกินเงิน เอาไปพุ่นหาแม่โลด
ระวังไว้ละ ระวังนี่ละ
เททิ้งเอาน้ำออก
เอามาตั้งไว้ที่
อิหยังคือบ่ยกไปพุ่นแล้วก็อันนี้ตักใส่
โอ้ เออ ไปเถอะนะไป
น้องก็ไปเสียมา โอ้ย เป็นหยัง
กูละว่านี่น้ำใส่กระซ้อนไปแล้ว
บ่ บ่
กำลังถ่ายคลิปอยู่
เออ เป็นหยัง สู้กันพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปหน่อไม้สวนเฮาเอง หมูทีหลัง <laughs> เน้นหน่อไม้บ่เน้นหมูค่ะ
หลายเด้อ หมูก็หลาย
มันก็หลายคือเก่า
เทิงขาหมู
จะมากินหน่อไม้หลายกว่า
ส่ำนี้ล่ะพี่น้องปล่อยให้หน่อไม้เพิ่นเดือดเข้ากันกับหมู จืดๆหวานๆกันจ้า